สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดสับปะรดโดยที่ไม่มีเนื้อสับปะรดนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ แล้วก็ทีนี้เราใส่ปลาเส้นลงไปผัดนะคะ ใส่พริก ใส่ไส้กรอกลงไป แล้วก็ใส่ผักสามสีนะคะ ผัดผัดให้เข้ากัน ใส่แครอท ใส่บรอกโคลี แล้วก็ผัดผัดผัดรวมกันอีกทีนึง ใส่ข้าวโพดอ่อน ใส่อะไร ชอบอะไรใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ผักนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Pineapple Rice ก็คือ อ่า เป็น เป็นผงข้าวผัด อะไรนะ สับปะรดนะคะ แบบสำเร็จรูปค่ะ ทีนี้เราใส่เข้าไปมันสะดวกมาก ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น คือเราเป็นแม่บ้านยุคใหม่นะคะ เราเน้นสะดวกและรวดเร็วนะคะ ฉีกเข้าไปเลย แล้วก็เทเข้าไปนะคะ แล้วก็ผัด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 ต่อเพิ่ม